เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับ สวยใสปิ้งเลย สีสันเงาฉ่ำ รถบ้านนะครับคันนี้รถบ้านแท้ๆครับ มือเดียวป้ายแดง สมบูรณ์พร้อมใช้ สภาพ1 ใน 100ครับ กิ๊บกิ๊บ เครื่องเกียร์ดีใช้เบนซินล้วนๆไม่เคยแก๊ส บอดี้ดีไม่มีชนหนักครับ ช่วงล่างแน่น นิ่มเงียบสบาย ตกหลุมไม่ดัง เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้ารถปี 2000 นะครับ Nissan ⿼sunny/ปี2000 สมบูรณ์ครบพร้อมใช้นะครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย มาชี้เป้าเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ตะเข็บรอยพับรอยอาร์คต่างๆ ยังอยู่ครบครับ หน้าเดิมหลังเดิมบอดี้ดีไม่มีชนหนัก ห้องเครื่องสวยๆแห้งๆหน้าปัดเรือนไมล์ใช้ได้ครบนะครับ ไมล์เพียง190,000นั่นเอง ไมล์แท้ไมล์น้อยครับรุ่นนี้ถือว่าไมล์น้อยมากครับ รอยพับต่างๆอยู่ครบกิ๊บๆเลยนะครับ ภาษีเมษา69ยาวๆยันปีหน้าครับ กับราคา 47,000 บาทนะครับ สภาพนี้ไม่ได้หาได้ง่ายๆครับ 47,000 บาท พิกัดดูรถอยู่รามอินทราครับ ใกล้กับสวนสัตว์ซาฟารี เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับ จะนัดดูรถนัดทดลองขับติดต่อโดยตรงได้เลย ทางเราก็เพียงมาชี้เป้าให้เลือกซื้อเท่านั้น ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สนใจก็ติดต่อเจ้าของได้เลย สวัสดีครับ